อย่าให้คลาดสายตา เป็นรถกู้ภัยฮะ
อืม
จอดอยู่ในที่จอดรถ
ครับ
ไม่มีคนขับแต่รถเนี่ยมันไหลไปชนรถฝั่งตรงข้ามได้
อา
เขาบอกเจ้าที่ที่นี่แรงมากคุณผู้ชมดูฮะ นี่
พื้นมันเอียงหรือเปล่า?
หลายคนบอกมัน slope ไหมแต่เขายืนยันพื้นไม่ได้
เออ
slope นะ
พื้นมันชันหรือเปล่า?
ไม่ทุกอย่างคือปกติหมดเลยไม่มีคนขับด้วยแล้วมันค่อยๆไหลค่อยๆไหลค่อยๆไหล ไปดันรถเก๋งคันข้างหน้าฮะ
หรือว่าเก๋งคันนั้นแย่งที่เขาหรือเปล่า?
ไม่ไม่ได้แยกไม่มีคนขับไอ้คุณ <laughs> เหตุการณ์นี้บอกคุณผู้ชมนี่เขาตกใจเขาเลยมาดูกล้องวงจรปิดฮะแล้วไม่มีคนขับเขาก็เลยเฮ้ยเจ้าที่แรง
เหรอ?
ใช่ฮะพอบอกเจ้าที่แรงแบบนี้หนึ่งคุณผู้ชมดูแบบวิทยาศาสตร์แล้วก็ช่วยคิดกันส่วนใครที่ขอตัวเลขลองฟังทางนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
อืม ครับ
ที่จอดรถแห่งนี้อยู่ในซอยมังมังกรนาคดีอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับรถกู้ภัยทะเบียนกไก่ต่อเต่าสี่ห้าเก้าเก้าพะเยา
ครับ
เป็นของมูลนิธิแห่งหนึ่ง
นี่ไง
จอดอยู่เป็นคล้ายๆว่าเป็นที่เช่าให้จอด
อา
อ่าถูกไหมฮะแล้วมันไหลๆไปชนกับรถเก๋งทะเบียนกไก่จอจานหกหกแปดเจ็ดยะลาฮะ
สอง เลขแล้วนะ
สองเลขแล้วแล้วไหลไปชนกับแผงด้านหลังนี่ฮะได้รับความเสียหายเล็กน้อย ทีนี้เหมือนที่คุณถามฮะ มัน slope หรือเปล่ามันเอียงหรือเปล่า
เออ เอียงเปล่า?
ทุกคนยืนยันว่าพื้นไม่ได้เอียงพื้นไม่ได้ slope
อา
พื้นมันเป็นปกติคุณสังเกตแอ่งน้ำที่แอ่งน้ำมันอยู่ตรงกลางอยู่เลย
เออ
ถ้ามัน slope น้ำมันต้องไหลไปตามที่ slope แล้ว
แต่นี่มันก็ไหลได้ มันต้องมีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า?
ไม่รู้เหมือนกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาคนดูคลิปนี้ก็เลยสงสัยฮะคนที่เฝ้าที่นี่อยู่ เห็นภาพตอนชนตอนนี้ ก็ยังสงสัยเขาก็เลยเป็นที่มาก็คือก็เลยไปเปิดกล้องวงจรวงจรปิดดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับครับ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะไปถามคนเฝ้าดีกว่าพันจ่าโทอุดรคนดูแลสถานที่เช่าเล่าให้ฟังบอกแปลกใจมากมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ไงยิ่งเปิดวงจรปิดก็ยิ่งแปลกใจฮะเพราะรถคันนี้ไม่มีคนขับ
อืม
ทำยังไงดีไม่มีคนขับแล้วมันเกิดได้ยังไงเอ๊ะเข้ากงเข้าเกียร์ผิดหรือเปล่า
ครับ
เขาบอกตอนจอดใส่เกียร์หนึ่งไว้รถไม่น่าจะเคลื่อนได้
อืม ก็เกียร์ หนึ่ง ก็ขยับไม่ได้หรอก
อ่า slope ไหม ไม่ slope พื้นไม่ได้เอียงเขายืนยันไม่ slope พื้นไม่ได้เอียงฮะ
ครับ
เพราะไม่งั้นถ้าพื้นเอียงรถคันอื่นก็ต้องไหลตามไปด้วย ถูกไหมฮะเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงๆนะที่นี่เนี่ยตามความเชื่อของเขาเนี่ย
อืม
วิญญาณแถวเนี้ยเจ้าที่แรง
เหรอ?
เวลามีคนมาเช่าทำธุรกิจต่างๆมักจะฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกหวยแล้วก็จะถูกเป็นประจำฮะ
อืม ครับ
นี่เราก็เลยต้องบอกทะเบียนไง เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
<chuckles> อาเอาให้ครบ
แต่ทีนี้เอาเพื่อเป็นวิทยาศาสตร์เราไปถามช่างซ่อมรถยนต์ฮะตั้งข้อสังเกตว่าไดสตาร์ทมันอาจจะเกิดช็อต เลยทำให้เกิดแรงเคลื่อนอย่างที่เห็นได้
อืม
นี่ไงมองหลายมุมมองทางวิทยาศาสตร์คือไดสตาร์ทมันช็อตหรือเปล่า
เออ
มันก็เลยเคลื่อนไปได้แบบนี้ เราก็ไม่รู้ใครใครมีความรู้เรื่องรถเก่งๆบอกเราหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะถามเจ้าที่ให้
โอ้คุณโจถามเลยสิ <laughs> เดี๋ยวเราพักก่อนไหมจะได้ไปถามเจ้าที่ได้นะครับ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้